เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมท คอฟฟี่เมทคอฟฟี่เมทเนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมท
สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา ราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ มา ถ่ายรูปให้น้องเขา ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกไม่รู้จะถ่ายยังไง <laughs> ผมคิดอยากคิดพ็อปไม่ถูกเลย ดูครับเมฆก็ปิดฟ้าปิดหมด ฝนตกปล่อยๆ เออ ยอมละ แล้วจะถ่ายรูปยังไงให้มันมาสวยเนี่ยผมก็ยังคิดไม่ออก หนักใจครับ แต่รับปากน้องแล้วก็ต้องมานะ ตอนนี้กำลังเดินไปหา บัณฑิตนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน คนเยอะมาก สุดยอด ไม่รู้จะถ่ายออกมาสวยหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นเอานะครับ กับ วันฝนตกบรรยากาศฟ้าปิด เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับไปหาบัณฑิตก่อน ไม่ใช่ก็ถ่ายรูปจนหมดแล้วเนี่ยครับ <laughs> จนเขาจะรับอ่าเข้าไปรับแล้วมั้งเนี่ยเข้าไปซ้อมรับใหญ่แล้วมั้ง เราเพิ่งมา นี้ มากับเสียจับนะครับ เยอะมาก หาที่จอดแทบไม่ได้ครับวันนี้ ดีพอดีมีญาติอยู่ในเมืองก็เลย ไปอาศัย จอด ที่บ้านแก โอ้รถติดทุกสายเลยครับที่เข้าเมืองบุรีรัมย์วันนี้ วันนี้นักศึกษารวยครับ มีแต่แบงค์ร้อยเลย เจินไหนแม่อะ แม่อยู่ไหนอะ แม่อยู่ไหนอะ
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ไหนลูก อ๋อแม่อยู่ที่ทำงานเหรอแม่ไม่ได้มารับปริญญาเหรอ บรรยากาศ เป็นวันภูมิใจของนักศึกษาเขานะครับแล้วก็ภูมิใจของ พ่อแม่พี่น้องเขาด้วยคนเยอะมาก เยอะจริงๆวันนี้ คนเยอะแบบนี้แล้วถ่ายรูปไงวะ ดู อ่า เอ้ย ดูครับช่างมือโปรครับ
แล้วคือประเทศอ่ะ
สุดยอด การจัดการตึกไหนวะ
ตรงมอประเทศอ่ะตรงอันนี้ประเทศประเทศอ่ะ โอ้ประเทศเลย
<laughs> หายังไม่เจอครับ
ยืนลงก่อน
ตึกการจัดการบ่
นอกได้นอกได้
โอ้โหกำลังมันเลยครับน้องปีหนึ่งแสดงความยินดีกับรุ่นพี่นะนะอ๋อ
ไม่นอกได้ ฮะ ฮะ
อ๋อสนุกกันเชียว นอตราวะ นอตรา ตึกใหม่เหรอ
กำไรกำไรกำไร เข้ามาจับไหลขยับเข้ามาจับไหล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 ขยับเข้ามาจับไหลขยับเข้ามาจับไหล เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมท คอฟฟี่เมทคอฟฟี่เมทเนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่
แล้วเหรอ
คอฟฟี่เมทเนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมท คอฟฟี่เมทคอฟฟี่เมทเนสกาแฟ เนสกาแฟเนสกาแฟคอฟฟี่เมท
เออ เอ้ยไม่รอยายก่อน <laughs> จ๋าเจอ รอก่อนดิ แต่ก็ตามเตือนเดี๋ยว
อ่าคือใครจะข้าวอ่ะ
เดี๋ยว ตึกไหนวะ โอ้ตึกการจัดการมันหน้าตึกนั่นดิเออสีม่วงอ่ะ
ม่วง
ตึกสีม่วง ไปมันเนี่ย ว่าอะไร ลืมไปว่าการจัดการมันอยู่ไอ้หน้าหน้าไอ้นั่นแหละหน้าไอ้ ลืมไปลืมไปเสียชื่อเด็กราชภัฏหมดเลยวะ
เพื่อร่วมซ้อมใหญ่เป็นรูปแบบเป็นนักอีกนะครับแล้วก็แจ้งข่าวไปยัง
ตอนนี้กำลังเดินหาบัณฑิตอยู่นะครับไม่รู้อยู่ตรงไหน
ญาติบัณฑิตทุกท่านนะครับในช่วง
ตึกการจัดการลืม
รับประทานอาหารกลางวันนั้นถ้ามีความประสงค์จะรับประทานอาหารภายในมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยก็มีศูนย์อาหารบริการสองแห่งด้วยกัน
โอ้มีแต่กล้องโกโปรทั้งนั้นเลยเรากล้องกากๆมา
แห่งแรกก็เป็นศูนย์อาหารหนึ่งเป็นศูนย์อาหารขนาดใหญ่นะครับอยู่ติดกับหอประชุมวิชาศาสตร์ ศูนย์อาหารสองก็อยู่ที่อาคารศูนย์วัฒนธรรมครับ
ยอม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 
ห้าชั้น ก็จะมีศูนย์อาหารบริการสำหรับญาติบัณฑิตตลอดจนบัณฑิตทุกท่านนะครับที่เข้ามาในพิธีซ้อมใหญ่ในวันนี้นะครับก็
อยู่ตรงไหนวะ
ใช้บริการสะดวกจุดไหนก็ขอเชิญใช้ บริการจุดนั้นนะครับ ด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทุกท่านคงจะทราบดีนะครับสถานการณ์ก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ
เดี๋ยวหา บัณฑิตก่อนนะครับ
จะมีการระบาดในรอบสองูก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวค่อยมาด ภาพแล้วกันว่าภาพมันจะออกมาแบบไหน
ป้องกันที่สุดก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
กับบรรยากาศ ฝนฟ้าตกอย่างนี้
ล้างมือบ่อยๆนะครับทางมหาวิทยาลัยนั้นก็
ให้มาดูกันครับเดี๋ยวลงให้ดู
บอกนะครับก็จัด